สวัสดีทุกคนเลยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับ OMG สุกซุปเปอร์ 3 กกนะครับ เข้าเกมมาตอนบ่ายหนึ่งนะครับ ก็สามารถเข้าเกมได้นะ ตอนแรกก็ ไม่รู้เหมือนเซิร์ฟเวอร์เป็นอะไรนะครับ เข้าไม่ได้ทุกเซิร์ฟเลยนะ ก็เข้าไม่ได้ประมาณ5 โมงเช้าทุกคน ผมก็ แล้วก็แจกอังเปานะครับ อังเปาเพิ่ม อันนี้เหมือนจะใช้ส่วนตัวได้นะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปเปิดมันน่าจะได้ประมาณ ว้าวนี่ครับแจกของเฉยๆนะครับ ที่เข้าเกมไม่ได้ ตอนนี้ผมก็พยายามเก็บของดองไว้นะครับยังไม่ได้พลังนะ ก็ดองไว้ของเยอะเลย แล้วก็เก็บทองนี่ทุกคนเห็นไหม แอบปัดคลิปขึ้น เก็บทองไว้20,000นะครับ แล้ววันที่14มั้งทุกคนแล้วร้านค้าพิเศษจะมา เราก็จะไปซื้อขุนพลแดงสัก 2-3 ตัว โอเค ส่วนร้านนี้มาแล้วครับ ทุกคน วันนี้ก็มีอุยแกให้สุ่มนะครับ กับ บางทอง เอาผมกดฟรีไปสักครั้งแล้วกันบลึ้ม ผมเคยสุ่มในตัวเลยนะทุกคน ครั้งเดียวอะแบบได้บุญเอกมา โอ้โหโคตรดีใจ โอเค ตอนนี้ผมมีอยู่9ใบนะครับ แล้วขาดอีก1ใบก็ได้สุ่มได้แล้ว เราสุ่มไปครบ1,500ใบก็ได้นะ โอเค แล้วผมเลื่อนให้เป็นกรอบม่วงดีกว่าทุกคน ผมปั๊มเวลเยอะเกินไปหน่อยทุกคน พลังมันเลยตามไม่ทันเวลนะ โอเค เดี๋ยวเราเล่นบทนี้ให้จบนะครับทุกคน จบบทนี้ผมก็จะได้เป็นกรอบม่วงนะทุกคน แบบกรอบม่วงสวยๆอะ โอเคเดี๋ยวเราตีเตียวแล้วนะครับ สู้กับเตียวแล้วนะ มาถึงผมใช้ skill ได้4ตัวแล้วทุกคน นี่ครับ เพื่อนๆที่ถามมาว่าเลือกยูโรมาทำไม2ตัวก็มาถึงใช้ skill ได้เลยนะครับทุกคน แบบเนี้ยทุกคนประมาณบวก4นะ บวก4หรือบวก3อะเอ้ยจำไม่ได้ทุกคน แล้วผมดูให้นะ เดี๋ยวจบ เราตีเตียวแล้วเสร็จก่อนทุกคน บอทก็เริ่มโหดมากครับ บอทข้างหลังอะ โอเค ติดหินไป1ตัวนะ ผมสายฟรีนะทุกคน แบบเล่นชิวๆ ผม ต้องเก็บทองไว้เยอะนะครับทุกคน ใครสายฟรีนะ แล้วก็ มันจะมีกิจกรรมมาให้เล่นตอนหลังๆนะครับ ใช้ทองเยอะนะครับ เก็บให้ไม่ต่ำกว่า30,000นะ ตอนนี้ผมมี20,000กว่าแล้วทุกคน แต่สายเติมก็เก็บไว้บ้างนะ ผมแนะนำทุกคน ส่วนใหญ่ถ้าเติม ถ้าอยากเก่งจริงๆก็เติมสัก VP 3 VP 4ทุกคน มันจะดันพลังไวนะ ตอนนี้ผมก็เก็บตังค์อัพคอมซะหน่อยนะ คอมตอนนี้ผมมันช้าเกินไงทุกคน เราดูให้ครับทุกคนบวกอะไร บวก4ทุกคน บวก4ถึงใช้ skill ได้นะ บวก4ก็เป็น35นะครับทุกคน แล้วก็ใช้ลูกแก้วนี้อีกประมาณ 1,500 มั้งทุกคน ถ้าเป็น ขุนพลสีแดงนะ เดี๋ยวเรามาสู้โจโฉอีกสักตัวนะ ถ้ากดข้ามได้ต้อง เวล50นะครับ แล้วก็รอตรงเนี้ยลงรูปนาฬิกาซ้ายจบไปกี่ turn ผมจำไม่ได้เหมือนกันนะ น่าจะ turn นึงมั้งทุกคน โอ้ติดคีย์ไปครับ แต่ก็ไม่ตายนะ ส่วนแฟชั่นตัวเอกก็เลือกตามใจชอบครับทุกคน เมื่อวานที่ผมไม่ได้ลงคลิปก็ไม่ค่อยว่างครับทุกคนผมก็ไม่ค่อยได้เข้ามาเล่นเกมนี้ด้วย แล้วผมแค่เข้ามาเก็บพลังไว้ทุกคนเดี๋ยวค่อยดันแบบวันเดียวให้สุดๆไปเลยนะ ตอนนี้ผมก็ดองพลังไว้ทุกคน พลังกายครับทุกคนไว้ปั๊มเวลนะ แล้วก็ดันพลังอีกทุกคน ก็ตอนนี้ขอกักพลังไว้สักหน่อย โอเคแต่ตอนนี้ก็เดี๋ยวผมบอกอะไรแป๊บนึงนะ <coughs> เดี๋ยวเล่นบทนี้เสร็จแล้วผมไปบอกเลยทุกคน เรียบร้อยผมเบ้งผมจะตายไหมนะ โอเคผมขอ3ดาวเถอะ สปอร์ตฮิวไป ผมเบ้งตีธรรมดา เรียบร้อยผมเบ้งผมจะตายหรือเปล่าไม่รู้นะเราโดนลูกน้องเขาตี อย่าตายหลบไปดีทุกคน จูลงไป โอเคครับทุกคนได้3ดาวนะเกือบ ไม่ผ่าน3ดาวละ โอเคเราก็จะขึ้นเป็นกรอบม่วงแล้วครับทุกคน กรอบม่วงนะก็บทที่ประมาณ24 25ทุกคนจบบทที่24นะครับก็ได้กรอบม่วงเลยนะ ผม <laughs> ขี้เกียจมาเล่นตรงเนี้ยก็เลยไม่ได้เข้ามาเล่นเลย โอเคเดี๋ยวเรารับบัตรสุ่มไป เพื่อสุ่ม10ใบ โอเคเดี๋ยวเราไปสุ่มครับทุกคน ตอนนี้ผมก็สามารถใส่อุปกรณ์พิเศษได้แล้วนะทุกคนเนี่ยตรงเนี้ย แต่ก็มีแค่ของ support นะครับตอนนี้ชิ้นเดียว โอเคครับ10ใบแรก ก็มีแค่10ใบเดียวนะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ของก๊กเราพอดีครับทุกคน โอเคครับติดคี2ก็ อีก80เราก็จะได้ขุนพล ฟรีนะครับเลือกนะทุกคนก็จะมีของก๊กผมนะก็จะมีเล่าปีม้าเฉียวเตียวหุย ส่วนใครเล่นก๊กไหนก็ไปดูได้นะครับมีตัวอะไรบ้างก็หุยก็จะมีพวกโจโฉเหี่ยวตุ้นครับทุกคนเข้าทูด้วยนะ โอเคตอนนี้ผมก็รับคนเข้า clan นะครับทุกคน clan แบบมีเยอะก็มีพวกคนดูมาอยู่นะครับผมยังไม่ทันบอกเลยนะสร้างคิวอ่ะ ก็มีอยู่3คนนะครับก็ผมเป็นหัวหน้าคิวนะก็จะมีพวกคนดูนั่นแหละทุกคน ก็คนนี้ก็มาคอมเมนต์บ่อยนะครับทุกคน แต่ตอนนี้ก็ไม่ได้ on ไป12ชั่วโมงนะ ถ้าเพื่อนๆดูคลิปนี้อยู่ก็เข้ามาเล่นสักหน่อยนะครับ โอเค สำหรับคลิปนี้ผมก็มีเพียงเท่านี้ครับทุกคนสวัสดีครับ